สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคนวันนี้ก็จะขอแบ่งปันความรู้นิดนึงนะครับ บางคนหรือหลาย ๆ ท่าน ไม่ทราบนะครับว่าทำไมเครื่องขาเข้า จอดปุ๊บแล้วมีผู้โดยสารลง อย่างเช่นมาจากญี่ปุ่นแล้วมีผู้โดยสารลงมา ส่วนผู้โดยสารเองเนี่ยส่วนตัว เราเองจะเดินทางไป สิงคโปร์แต่ว่าขึ้นเครื่องลำนี้ที่เพิ่งมาจอดอะทำไม ถึงบอร์ดช้าเพราะทั้งที่ผู้โดยสารลงหมดแล้ว ลูกเรือก็ลงหมดแล้ว และก็ลูกเรือของ ขาออกที่เป็น flight สิงคโปร์ที่เราจะเดินทางอะเข้าไปแล้วและแต่ว่าทำไมยังไม่บอร์ดสักที และก็ทำไมต้อง delay board นะครับ ถ้าเครื่องขาเข้า late อันดับแรกก็คือ1นะครับคือ ไม่ใช่1อ่ะจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า เมื่อเครื่องมาถึงเนี่ย cleaner จะต้องขึ้นไปทำความสะอาดเครื่องนะครับ แล้วอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็ catering นะครับ หรือว่า catering เห็นไหมครับ รถตรงนี้ จะขึ้นมาเพื่อโหลดอาหาร เพื่อเอา cart ที่โหลดอาหารจากขาเข้าอะลงก่อน แล้วก็เอาอาหารที่จะเป็นอาหารที่จะต้องเสิร์ฟให้เราทานอะ ขึ้นนะครับ แล้วก็ กัปตันลูกเรือก็เตรียมเครื่องข้างในนะครับทำ security check นับอาหารทำนู่นทำนี่ กว่าจะบอร์ดได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาเพื่อความปลอดภัยและก็ ทุกอย่างให้เรียบร้อยจนกว่า คือทุกอย่างต้องเรียบร้อยก่อน ถึงจะบอร์ดได้นะครับ ความปลอดภัยอันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ขณะที่เติมน้ำมันก็ บอร์ดไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตราย อันนี้คือความปลอดภัยนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับว่าทำไม สายการบินถึงบอร์ดช้าครับ ขอบคุณครับ